สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็เปิดคลิปมาก็จับตังเลยนะคะ จับตัง 3,000 บาทนะคะ ก็คือตังอันนี้นะคะ ก็มีพี่ FC จากเกาหลีนะคะ ก็ไล่ส่งตังมาไปให้น้องหอมนวลนะคะ เพราะว่าติดต่อน้องหอมหนุ่มนะคะ น้องหอมหนุ่มไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบโอนผ่านมาทางน้องก็เลยให้น้องบัวหองเป็นสะพานบุญไปให้กับน้องหอมนวลนะคะ ที่เป็นเด็กกำพร้าพ่อนะคะ ที่อยู่บ้านคนเดียวเนาะแม่ก็แต่งงานไปอยู่กับครอบครัวใหม่นะคะ เท่าที่น้องเห็นในคลิปที่น้องหอมหนุ่มเอาลงไปนะคะ ก็คือน้องก็ไม่รู้จักน้องหอมนวลโดยตรงนะคะ ก็คือรู้จักน้องหอมหนุ่มนะคะ ก็เลยอาจจะพาไปที่บ้านน้องหอมหนุ่ม แล้วก็ให้น้องหอมหนุ่มพาไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาที่บ้านน้องหอมหนุ่มหรือว่าจะอยู่ที่บ้านก็ยังไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านกันนะคะ ว่าน้องเขาอยู่ยังไงแล้วใช้จ่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็วันก่อนนี่เห็นไม่สบายด้วยนะคะ ก็ที่น้องหอมหนุ่มเอาลงในช่อง YouTube นะคะ ก็ไล่ดูไปนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเอาตัง 3,000 บาทนี้นะคะ ไปให้น้องหอมนวลนะคะ ก็อันนี้คือแบบไม่ได้โอนมาทางน้องบัวหองโดยตรงนะคะ ก็โอนผ่านทางบัญชีคนอื่นนะคะ ถ้าแบบเข้าบัญชีที่น้องเคยใช้ก่อนหน้านี้ตลอดนะคะคือแบบใช้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันกดไม่ได้นะคะ ที่เชียงตุงก็รอให้หลานเปิด แต่ก็หลานก็ยังไม่เปิดเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ไปนะคะพี่ๆทุกคน ก็อันนี้คือแบบโอนมาผ่านทางบัญชีคนอื่นนะคะเขาก็จะหักค่าโอนเนาะก็1,040 บาทนะคะ ก็พี่ FC เขาโอนมา4,020 บาทนะคะ คือแบบมันก็โอนมาเท่านั้นนะคะ ก็เลยแบบหักค่าธรรมเนียมอะไรไป แล้วก็พี่ FC เขาบอกว่าที่เหลือก็ให้น้องบัวหองใช้จ่ายแบบไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เอาไปให้น้องหอมนวล 3,000 บาทนะคะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวน้องบัวหองก็จะเอา 3,000 นี้เอาไปให้น้องหอมนวลนะคะ ก็น้องบัวหองก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้พี่ FC นะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งนั้นนะคะ ก็ขอให้หน้าที่การงานได้งานดีๆ ได้ตังค์ดีๆนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวน้องบัวหองจะเอาตัง 3,000 บาทที่พี่ FC จากเกาหลีนะคะ ส่งมานี่เอาไปให้น้องหอมนวลนะคะ ที่ คลิปที่น้องหอมหนุ่มเอาลงบ่อยๆนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านน้องกันเลยนะคะว่าสภาพเป็นแบบไหนนะคะก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นกันเลยนะคะนี่น้องก็จะเอา จักรยานอันนี้ไปนะคะเพราะว่าไม่ได้ไกลมากนะคะประมาณ2 กิโลเองนะคะหมู่บ้านน้องกับที่น้องหอมหนุ่มน้องหอมนวลเขาอยู่นะคะก็ไม่ไกลกันมากน้องก็เลยแบบจะเอาจักรยานคันนี้ไปนะคะ เพิ่งชาร์จเองนะคะพี่ดวน <laughs> โอเค ไปกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็ ใกล้จะเข้าหมู่บ้านน้องเขาไปแล้วนะคะที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านไล่ไข้นะคะที่น้องเขาอยู่นะคะ ก็คือน้องเอาจักรยานไฟฟ้ามาเพราะว่ามันไม่ไกลกันมากนะคะประมาณ กิโล2 กิโลประมาณนี้นะคะแต่น้องก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ากี่กิโลนะคะประมาณ2 กิโลนะคะน้องคิดว่า ก็โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้เลยนะคะนี่ก็เป็น ในหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านที่น้องอยู่นะคะ น้องหอมนวลอยู่นะคะก็จะไปที่บ้านน้อง หอมหนุ่มก่อนนะคะเพราะว่า น้องก็ไม่รู้ว่าบ้านน้องเขาอยู่ตรงไหนนะคะก็คือได้นัด น้องหอมหนุ่มไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห <laughs> ทำไมถนนมัน ขนาดนี้ เฮ้ยจำซอยไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย น่าจะเป็นซอยนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้ มาตอนแต่งงานก็ ตอนที่น้องหอมหนุ่มแต่งงานก็ลืมไปแล้วนะคะน่าจะใช่ที่คลิปที่เขา ถ่ายนะคะ ก็น่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะคะคิดว่านะคะ บ้านหลังนี้เดี๋ยวเราไปบ้านน้องหอมหนุ่มก่อนนะคะอยู่ติดกันเลยนะคะ อึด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  <laughs> หอมหนุ่มอยู่ก่ะ อ๋อนี่น้องเขาก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวลงรถแป๊บนึงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านน้องหอมหนุ่มแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในซุงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจือทั้งก้อนเนี่ย
น้องหอมน้อย
อ๋อน้องหอมนวลนะคะบ้านอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้เลยโอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะถ้าแบบเจ็บไข้ไข้ป่วยอะไรอย่างนี้ก็ดูแลกันได้เนาะ
ใกล้กัน ใช่
นะคะ
อะไรกันได้วันก่อนก็แม่ก็ไปส่งครั้งหนึ่งแล้วก็น้องหนุ่มก็ไปส่งครั้งหนึ่ง
น้องเป็นอะไรเห็นลงคลิปอะ
ไม่ค่อยสบายเจ็บคอ
ไม่ใช่โควิดใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่โควิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าฝนตกไงฝนตกที่ตอนน้ำท่วมนี่ไง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ฝนตกตกตกเยอะๆก็เลยแบบว่า เป็นฝนนิดนึง
ที่นี่ท่วมไหมที่เนี่ยท่วมไหม
ไม่ท่วมไม่ท่วมปีนี้ที่นี่ไม่ท่วม
ใช่ที่เราก็ไม่ค่อยท่วมเยอะแต่ว่าท่วมบ้างนิดหน่อย
ใช่ แต่ปีที่แล้วที่นี่ท่วม
อืม
ใช่
<laughs> โอเคตอนนี้คือแบบโอ้โหทำอะไรเตรียมไว้คือแบบ ไม่ คิดว่าจะมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับเพราะว่ามีงานมีอะไรอีก
ก็ กินก่อนกินก่อนมีงานอะไรอีก
คือจะต้องไปทำอะไร หลานจะจัดงานวันเกิดอะไรสักอย่างก็เลยเอาไปเตรียมของเตรียมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ก็เลยมาสักแป๊บหนึ่งว่าจะกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินก่อนกินก่อนมาเล่นกันก่อน <laughs> ใกล้ๆเองแล้วก็ไปได้หมู่บ้านไหลใครใกล้ๆกันบ้านติดกันใช่
นะคะ <laughs> ใช่คือประมาณ2 กิโลเองเนาะ2 กิโลถึงไหม บ้านเรากับบ้านเธอน่าจะถึงนะกิโลกว่าๆหรือว่า 2 กิโลประมาณนี้เนาะ
อืม มั่วกิโลกว่าๆก็ใกล้เนาะแค่แป๊บเร็ว
ใช่ใช่ ประมาณนี้แหละแต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจนะ
ใช่แค่แป๊บเร็ว
ใช่ค่ะ <laughs> ก็เลยเอารถจักรยานมานี่แหละ ค่ะ พี่ FC บอกว่าให้พูดเยอะๆหน่อยน้องหอมนวล
แล้วหนูไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ใช่คือแบบเขินนะ <laughs> น้องเขินเนี่ย
ได้น้องเป็นคนตั้งแต่เป็นคนพูดน้อยตั้งแต่ เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยพูดเยอะ
อ๋อแล้วน้องอยู่บ้านแบบนี้มานานหรือยังที่อยู่คนเดียวเนี่ย
อืมไม่นาน
ไม่นานนะ
ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่ยายไม่เสเนาะตอนตอนแม่
อ๋อจะอยู่กับยายด้วย
ตอนแม่ยังไม่มีแฟนก็อยู่กับแม่อยู่ไม่มีแฟนใหม่ตอนพ่อน้องเสเอาพ่อน้องใส่พ่อน้องเส
อ๋อ
ก็อยู่กับแม่อยู่แต่ว่าผ่านไปสักพักเนาะแล้วก็พ่อแม่ไปแต่งงานกับแฟนใหม่ น้องก็อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ยายก็มาเฝ้าน้องมาเป็นเพื่อนน้อง
อ๋อ
ยายที่อยู่หมู่บ้านโวนั้น
อ๋อ อ๋อก็ตอนนี้คือแบบยายเสียน้องก็เลยต้องอยู่คนเดียว
ใช่ ยายเส แล้วก็สลับกันตอนที่ยายวิเศษก็สลับกันสลับพี่สะใภ้แล้วก็ ยายเนี่ยสลับกันมาเฝ้าน้องใช่
อ๋อมันนอนเฝ้าเหรออ๋อ
แล้วก็ ยายพี่ชายกับพี่สะใภ้ ก็ไปหาตังค์แบบว่าไปทำงานแบบนี้ไง ก็ถ้าไม่ไปทำงานก็ไม่มีอะไรเลี้ยงครอบครัวเพราะว่าพี่ชายกับพี่สะใภ้เขาก็มีครอบครัวไงเพิ่งแต่งงานกันนะต้องไปหา
อ๋อ อ๋อ
ต้องไปทำงานนี่แหละแล้วก็ยายก็มาเฝ้าน้องยายไปเฝ้าน้องแล้วก็เสียที่หมู่บ้านวัวแหละไม่ใช่เสียที่หมู่บ้านนี้
อืมอืม ค่ะ เอาเอายายเสียที่นู่นแต่ว่านานๆคือแบบจะเปลี่ยนคิวกันมาเฝ้าน้องที่หมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้น้องก็อยู่บ้านคนเดียวอ่ะ
อยู่บ้านคนเดียวยายาช่วยกันดูแล
อ๋อ
ตอนกลางค่ำแล้วก็ไปนอนกับป้าแล้วก็มานอนกับนี่ก็ได้นอนกับน้าใช่
อ๋อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราทานอะไรนิดหน่อยแล้วก็จะพา น้องไปชมบ้านนิดนึงว่าอยู่กินยังไงบ้างอะไรแบบนี้เนาะก็อยากจะมาเห็นนะคะ
ชีวิตของน้อง
ใช่คือแบบน่าสงสารนะ ค่ะ
<laughs> เอากินได้กินได้
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมอบตังค์ที่พี่ FC จากเกาหลีนะคะที่ฝากมาให้น้องหอมนวลนะคะมอบตังค์ให้น้องก่อนเดี๋ยวจะลืมนะคะก็ อันนี้คือเงินที่ FC จากเกาหลีฝากมาให้น้องเห็นว่าน้องลำบากเนาะเพราะว่าอยู่บ้านคนเดียวอะไรแบบนี้ก็เลยแบบสงสารแล้วก็ อยากจะให้ตังค์เป็น เขาเรียกว่าไง เป็นแรงใจเหรอนิดๆหน่อยๆที่แบบ ก็เรียกว่าไง
สู้ชีวิตต่อไป
<laughs> ใช่ใช่เป็นแรงใจให้น้องสู้ชีวิตต่อไปเนาะเพราะว่าน้องก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะก็อันนี้
เป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณ PFC จากเกาหลีขอบคุณนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นะคะอัน 3,000 บาทนะคะเดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึง 3,000 บาทนะคะก็ได้มอบให้กับน้องแล้วนะคะ ค่ะก็ขอให้น้องสู้ชีวิตต่อไปนะคะก็ พี่ FC บอกว่าให้พูดเยอะๆหน่อยอะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าน้องจะเขินๆหน่อยเนาะ ค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่บ้านน้องนะคะบ้านน้องก็คืออาจจะอยู่ข้างหลังนี้นะคะแต่ที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านน้องหอมหนุ่มนะคะไม่ใช่บ้านน้องนะคะ
ใช่
เสียงก็จะไม่ออกแล้ว
ใช่
<laughs> เพราะว่าเป็นหวัดก่อนหน้านี้ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านน้องกันนะคะ
ตังเดี๋ยวนี้แม่เขาชื่อตารางเขาเออใช่ไหม
ฮะ อ๋อเป็นเฮิรนตรงนี้กัน
อืมได้
โอเคตอนนี้คือเราออกจากที่บ้านน้องหอมหนุ่มมานะคะกำลังจะไปดู
ว่าน้องผมนอน
บ้านน้องหอมนวลนะคะก็คืออยู่ใกล้ๆกันนี่เองเนาะก็เดี๋ยวจะ พาไปชม ว่าที่
ฮะ ที่
ที่อยู่ที่กินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
บ้านเก่าโบราณหาดูยากแล้วแบบนี้ใช่เชียงตุงตอนนี้เขาทยอยทำบ้านใหม่แล้วเนาะ
บ้านโบราณ ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> บ้านเก่าโบราณนะ
<laughs> ค่ะ
หาดูยากนะถ้าพี่ FC มาที่เชียงตุงนะคะมาเยี่ยมชมบ้านน้องหอมนวลได้เลยนะคะ
ค่ะ น้องอาจจะแบบเขินๆหน่อยไม่กล้าเข้ากล้องเนาะ
ใช่ ใช่
น้องเป็นคนที่แบบเขินๆแบบนี้หรือว่าถ้าอยู่กับ
ไม่ค่อยคุย
กันเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยอยู่ไหม
ก็ไม่ค่อยคุยเหมือนกัน
ก็เป็นแบบนี้เหรอ
เป็นแบบนี้อยู่แต่ว่าคุยเยอะนิดนึงอยู่
อ๋อ คุยเยอะเคยคุยเยอะกว่าคนที่แปลกหน้าเหมือนพี่ๆเขาใช่ไหม
ไม่ใช่เวลาเราถามก็จะตอบแบบนี้แหละพออยู่ด้วยกันก็ใช่
อ๋อสั้นๆ ค่ะคือแบบน้องเขาเป็นนิสัยที่แบบ
แบบนี้อยู่แล้วใช่
พูดสั้นๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็โอเคตอนนี้
บางทีก็ได้ก็ไม่ค่อยตอบก็มีใช่
<laughs> ค่ะ ก็ตอนนี้มาถึงแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้ชมกล้องหลังไปนะคะว่าบ้านน้องเป็นยังไงนะคะ
ถ่ายมั่วกันเลยอะไรเนาะค่ะโซมาถ่ายพูดจะไหม
อ่ะ มาถ่ายไปเลย
เขา
โอเคนะคะก็อันนี้คือจะเป็น ประตูรั้วบ้านคือแบบต้องปิดเปิดแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่อยู่เดี๋ยวนี้ตั้งแต
อ๋อ่
ที่ใหม่แล้วเขาทำตั้งแต่ที่ใหม่แล้ว
อ๋อแบบนี้เหรอที่เป็นรั้วแบบนี้
ใช่หลายสิบปีแล้ว
อ๋อ ยังไม่เคยเปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เคยเป็น
เป็นประตูแบบนี้ตั้งแต่นู่นมาแล้ว
ใช่ตั้งแต่พี่ใหม่เขาอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
อืม แล้วปิดปิดเปิดเปิดหนักไหมน้องน้องทำยังไง
ทำนักวะโม นะ
หนักเหรอ
นักวะ
อ๋อประตูนี่
ปิดปิดตลอด
<laughs>
แล้วว่างๆก็ให้ <laughs> มาซ่อมใหม่นะ
โอเคคือแบบมันพังนิดนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวจะพาชม
นี่ ที่อาบน้ำ
ค่ะก็อันนี้ คือบ้านนะคะที่น้องหอมนวลอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อยู่คนเดียวนะคะพี่ๆทุกคน ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่อาบน้ำใช่ไหมที่เห็นเคยเห็นรีวิวอะ
ไปอาบน้ำ
ค่ะ
เหมือนเดิมที่ใหม่เขาอยู่นี่ก็เหมือนเดิมตั้งแต่พี่ใหม่เขาทำไว้แล้ว
อ๋อ อันที่โยกแบบนี้ก็คือมีตั้งแต่ก่อนได้เหรอ
ใช่ตั้งแต่พี่ใหม่เขาอยู่ไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ไปชมบนบ้านเลยนะคะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ค่ะก็เดี๋ยว
น้องคำนวณเป็นคนที่พูดน้อยมาก <laughs> ไม่พูดกับเราเลย
<laughs> ค่ะ น้องเป็นคนที่แบบเขินนะ โอเคคือบันไดจะเป็นบันไดไม้นะคะก็จะขึ้นไปบนบ้านดูนะคะอันนี้คือน้องบัวหองก็มาเป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่า ไม่เคยมาบ้านหลังนี้เลยนะคะแต่ว่าผ่านๆอยู่ตอนที่ น้องหอมหนุ่มแต่งงานเนาะก็มาแต่ว่าผ่านๆเคยเอามอเตอร์ไซค์มาจอดบ้านนี้อยู่เนาะ
ใช่มาจากวันนี้
เออใช่ใช่ เกือบลืม <laughs> ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ อ๋อได้สายไฟด้วยเหรอไฟหลวงนะ
ใช่24 ชั่วโมงไล่ใช้อยู่
อ๋อ ค่ะนะนี่นะคะก็คือเป็นบนบ้านที่น้อง หอมนวล อยู่นะคะอาศัยอยู่คือ มีโทรทัศน์อะไรให้ดูอยู่ใช่ไหม
มี
อ๋อ ค่ะ
มีตั้งแต่ตอนแม่อยู่
อ๋อมีตั้งแต่นู่นแล้ว
ตอนแม่น้องอยู่
คือจะมืดหน่อยเนาะ <laughs>
มันจะนึงเพราะว่าเป็นบ้านโบราณเป็นบ้านเก่าหาดูยากใช่
ใช่ ค่ะเอ้าเดี๋ยวนี้น้องย้ายไปนอนในห้องหรือว่าไง
โอ้วันก่อนเนี่ยทำบุญบ้านก็เลยเก็บกวาดนิดนึง
อ๋อก็เลยเก็บก่อน
เพราะอะไรเพราะ
คือเห็นที่ในคลิปอะวันก่อนเห็นนอนตรงนี้เนาะ
ใช่ เพิ่งทำบุญบ้านเสร็จไปหนึ่งวันเนาะหนึ่งวันสองวันเนี่ย
อ๋อก็เลยแบบเก็บ
เก็บไว้เพราะว่าคน
คนมา
คุณเจ้าเขาจะไล่มาสวดมนต์ที่ข้างบนนี้ก็เลยเก็บกวาดนิดนึง
อ๋อค่ะ ค่ะนี่ก็คือจะเป็นบ้านน้องนะคะน้องเดินเข้าไปเลย
ไปเลย
ไปด้วยกันเลย
ไปเลย
ไปกับพี่ๆเลย
นี่ที่ มัวจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
<laughs> ตีแฮปพัก
จะเป็นอย่างนี้
<laughs> คือน้องจะตอบแบบสั้นๆเลยอะ <laughs> ไม่ค่อยยาวเลยคือแบบที่อะไรคือแบบที่
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวเออจบเลย <laughs> น้องคือแบบเป็นคนที่แบบพูดสั้นมากนะพูดแบบสั้นๆนะคะ น้ำนี่คือมันมีแบบก๊อกน้ำขึ้นมาไหมหรือว่าน้องต้องหิ้วตลอดเลย
ยังไม่มี ตักใช่ตัก
อ๋อต้องตักเอาเหรอไม่มีปั๊มน้ำอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ยังไม่มีถ้ามีต้องมีท่อน้ำมีอะไรหลายๆอย่างต้องมีถ้ามีบ้านนาต้องมีให้ถังอะไรเงี้ยเลย
อ่า
อืม
ใช่ใช่
ต้องมีถังมีอะไร
คือแบบต้องหิ้วขึ้นมาตลอดเช้าเย็นเนาะถ้าแบบต้องใช้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าใช้หิ้วขึ้นมาตอนเย็นเพราะว่าไม่ค่อยใช้งาน
อ๋อไม่ค่อยได้ใช้งานเยอะอ๋อ
เยอะไง ใช่ ทำกับข้าวอะไร
ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องครัวน้องนะคะ คือ ตื่นเช้านี่คือน้องจะตื่นเช้าเช้ามากไหม
ไม่เช้า
ก็พอดีพอดีเนาะเพราะว่า
โมงว่าจะไหนกัน ประมาณ5 โมง ฮะ
อ๋อ5-6 โมงก็เช้าอยู่เนาะถือว่าเช้าอยู่
5 6 โมง 5 6 โมง
5-6 โมงเช้าอ่ะ
ก็พอดีน่ะ5 6 โมงพอดีใช่
ก็พอดีแหละ ใช่แต่ว่าบางคนก็อาจจะตื่นสายกว่านี้ไงถ้าเด็กๆบางคนอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าน้องเขาตื่น
5 6 โมง
เช้าเช้ากว่าคนอื่นๆอ่ะคนอื่นๆนี่คือแบบ10
ใช่
โมงอะไรประมาณนี้เลยบางคน
แล้วก็8 โมงเนาะ
ใช่ <laughs> น้องจะตื่นเช้ามากนะคะ
ใช่
ก็ในนี้ก็จะเป็นห้องครัวน้องเนาะ
บางคนเนาะ
อืม
มีที่ล้างจาน
ที่ล้างจานนะคะ อ๋อห้องน้ำก็จะอยู่ข้างล่างเนาะ
ใช่ พ่อตอนพ่อแม่เสียพ่อทำไว้
อ๋อทำเก็บไว้ก็มีที่ใช้อยู่นะคะ
ใช่
ค่ะนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะที่แบบเก็บล้างถ้วยล้างชามอะไรต่างๆนะคะ ปลายจาน <laughs> เขาเรียกว่าปลายจาน
ใช่ ให้มาใส่จาน
<laughs> ค่ะ
ให้มาใส่จาน
ค่ะ
ข้าวอะไรอย่างเงี้ย
คือก็น้องน้องก็จะทำกับข้าวกินแบบนี้ทุกวันแล้วก็ถ้า
ใช่
อ่ามีเป็นบางวันใช่ไหมที่แบบทำกับข้าวบ้างไม่ทำ
ใช่มีแต่ว่าบางวันก็ทำบางวันไม่ทำก็ได้อย่างเนี้ยบางวันก็
ค่ะคือแบบ
อยากน้องเขาอยากทำ
ตัวคนเดียวเนาะเพราะว่า
ใช่อยากทำ เอาว่าจะว่าไงอะถ้าน้องเขาอ่ะบางทีน้องเขาอยู่บ้านน้อยไม่อยากไปกินที่บ้านญาติก็ทำกินเองอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อแต่ถ้าบางทีถ้าไม่มีอะไรก็คือแบบไปกินบ้านญาติบ้าน
ใช่
หอมหนุ่มบ้างแล้วก็บ้านป้าบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ป้า
ก็จะอาศัยอยู่
ไปกินไล่ตลอดเลยค่ะใครไม่ว่าอะไรเพราะว่าบางทีน้องเขาก็ อยากกินที่ว่าแบบว่าอยากแบบรีบรีบเร็วอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ไวๆอย่างเนี้ย
ใช่คือแบบรีบอะไรอย่างนี้ก็คือแบบไปกินที่นั่นที่นี่ก็กินได้อยู่นะคะ ก็มีญาติญาติดูแลบ้างเนาะ
ใช่ง่ายจะดูเลยอยู่
ค่ะ <laughs> น้องก็ ไม่ค่อยพูดเลย
ใช่ดูแล แต่ว่าจะให้ดูแล24 ชั่วโมงก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าต่างคน่ก็ต่างมั่วมากเลยมั้ย
<laughs> ใช
ต่างคนก็ต่างมี
<laughs>
อะไรอะหน้าที่ไงเขาต้องทำงาน
ค่ะ ค่ะ
น้องก็ถ้าโตมาน้องก็ต้องพึ่งตัวเอง
ใช่แต่ว่าน้องเก่งแล้วอะ
<laughs> ค่ะ
โตมาที่อยู่เองได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบน้องเก่งมาก <laughs> ข้างหลังนี่คือห้องครัวหรือว่าอะไร
เยข้าวเยข้าว
เยอะข้าวอ๋อลังข้าวลังเก็บข้าวใช่ไหม
ใช่ เราเก็บข้าว
นึก
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เก็บอะไรแล้ว
อ๋อตอนนี้ไม่มีอะไรเหรอ
ใช่
อืม
เมื่อก่อนเขาก็จะเก็บข้าว
อ่า คือน้องไม่มีพ่อพ่อเสียนะคะแล้วก็แม่ก็แต่งงานไปอยู่กับครอบครัวใหม่ใช่ไหม
ใช่
ค่ะก็นานๆก็คือแบบมาดูมาเยี่ยมหาอยู่ใช่ไหม
ใช่เอาตังค์มาให้น้องซื้อกับข้าวอย่างนี้
อืม อ๋อก็
ซื้อใช้จ่ายประจำวัน
ค่ะ <laughs> แล้วน้องเรียนไปถึงชั้นอะไรอะ
อยู่ตรงซ้ายทั้งละ
ตานหา
อะ
ตานหา
ตานหาปห้า
ตา ใช่ใช่ห้าน่าจะ
น่าจะปห้าเนาะ
ปห้า
ค่ะถึงต้านหาแล้วก็ไม่เรียนต่อหรือว่าไม่อยากเรียนต่อหรือไม่มีตังค์หรือว่ายังไง
ก็มีสังเกตขี่มือ
อ๋อ น้องไม่มีมอเตอร์ไซค์นะคะไปก็เลยแบบไม่ได้ไปเรียนต่อแล้วนะคะ แล้วอยากจะเรียนต่ออยู่ไหมถ้าแบบมีมอไซค์อะไรแบบเนี้ย
อืม
ไม่อยากเรียนแล้ว <laughs> ค่ะน้องไม่อยากเรียนแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ
ต้องทำเองทุกอย่างคนเดียวหมดไงถ้าตื่นเช้ามาต้องมาทำกับข้าวทำอะไร
ใช่ หนักนะคือแบบทำกับข้าวอะไรอย่างงี้คือแบบเป็นงานที่แบบเยอะแล้วก็หนักเหนื่อยเนาะถ้าทำกับข้าวการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันค่ะถ้าเป็นเด็กทั่วไปเหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมตื่นเช้ามาเขาไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาต้องมาอ่านหนังสือแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่นี้ตื่นมาก็ต้อง
ทำกับข้าวมีภาระเยอะมีอะไรต้องทำหลายอย่างแล้วก็ต้องแบบมาติวหนังสืออีกมันก็จะเป็นที่
ใช่ต้องดูแล แล้ว ใช่
อะไรที่มันหนักหน่อยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
แบบนี้แล้วก็จะคิดไปนู่นคิดไปนี่เนาะต้องอ่านหนังสือแล้วถ้าคิดมากก็อ่านหนังสือก็ไม่ได้อย่างนี้ไง
ค่ะ <laughs>
ไม่ได้บังคับน้องถ้าน้องเขาอยากเรียนก็เรียนเลยอย่างเงี้ยแต่ถามน้องหลายครั้งแล้วน้องบอกว่าไม่เรียนแล้วไม่เรียนแล้ว
ค่ะ คือตอนนี้ อันเขาน้องยังไม่อยากเรียนแต่ถ้าอีกหน่อยถ้าแบบเปลี่ยนใจก็ยังเรียนต่อได้เพราะว่าอายุยังไม่เยอะ <laughs> ถ้าแบบเราเรียนต่ำๆคือ มันจะแบบเสียใจทีหลังอะบางทีเราไม่รู้เหมือนคนอื่นเขาอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ภาษาพม่า ก็เหมือนพี่อะก็ภาษาพม่าก็พังไม่ค่อยออกอะไรก็พังไม่ค่อยออกเพราะว่าเราไม่ตั้งใจเรียนไงตอนนู้นอะ
ใช่
ก็เลยแบบ
ขนาด
มันจะลำบากหน่อย
อยู่ถึงตา ขนาดอยู่ถึงตา10อะยังพังไม่ค่อยออกนะ
ใช่
จริง
อันนี้คือปหกแล้ว
ๆอยู่ถึงตาน้องของหนุ่มนะอยู่ถึงตา10เลยอะยังพังไม่ออกเลย
<laughs> ปหกนี่เออ ใช่ภาษาพม่าก็จะแบบ
มันงานรู้แค่นิดนึงเอง
ยากๆนิดนึงแต่ถ้าตอนที่เราเรียนเราได้อยู่กับคนที่เขาพูดพม่าหรือว่า
ใช่ พม่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยเราก็พอไปได้กับเขาแต่ว่านานๆเราออกมาแล้วใช่ไหมก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลืมๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไปโรงเรียนที่ทางบ้านนอกของเราใช่ไหมเขาจะไม่คุยภาษาพม่าเลยคุยภาษาคืนเรานี่แหละ
อืม นั่นแหละอันที่เราไปเรียนที่ในเมืองถ้าได้คุยกับเพื่อนๆที่เป็นพม่าก็จะคุยไปได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่ได้คุยตอนนี้ก็ลืมหมดแล้วอะ
ใช่ ใช่
<laughs> ค่ะก็ บ้านน้องก็จะประมาณนี้มีโหมีซังอยู่วะเนี่ย
อ๋อ
พอฝนตกพอนนี่ซังมันเนี่ยโหอยู่วะ
จะโฮม
น้ำรั่วอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้มีโหยนะมีแล้วออกจาก
อ๋อถ้าฝนตกหนักๆนะคะคือน้ำก็จะรั่วอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็จะมีบ้างอยู่
ใช่มีอยู่นะคะ เดี๋ยวให้น้องพาชมห้องอะไรนะ เยเข้านิดนึงนะคะ
เข้า
ก็คือไหนๆก็ไล่มาแล้วเนาะก็อยากจะเห็นแบบหลายๆมุมหลายๆที่นะคะ
ไม่ช่างเอายา
ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวไปดูขอไปดูนิดนึง
ไปเอาว่ายาไว้ ตังไว้
<laughs>
ไปก่อนเลยก็
โอ้โอ้ ทางคาสีอ่ะ
ไม่ใจอัน
มันผัว
กูมันโผล่
อ๋อ
ถึงหรอ
คือแบบมันตรงนี้ก็คือ จะพังแล้วนะคะ ก็คือแบบถ้าเราเดินแล้วก็อาจจะแบบ
ใช่
<coughs> หล่มเนาะมันหล่มได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าดูนิดนึง ได้ไหม <laughs> ต้องขยันดูหน่อย
อะไรไหน
อ๋อ
เขาไม่ใจ
ไม่มีอะไรนะคะ คือตรงนี้ก็จะเป็นลังข้าวเก่าๆนะคะ ที่แบบโบราณนะคะ ไม่มีอะไรน้องว่า ไม่มีอะไรจริงๆนะคะ <laughs> ก็จะเป็นที่เก็บข้าวนะคะ อ๋อ ตรงนี้ นี่เป็นโซนน่ะเนาะ
เออเป็นสวน แม่ถึงว่าจะมาเฮ็ดเนี่ย
อ๋อ
มีใครหรอ
เป็นสวนแต่ว่ามันไม่มีผักเดี๋ยวนี้ผักแพงนะทำสวนดี <laughs> ใช่
จะทำอยู่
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 <laughs> ติดอ่างเลยเนี่ย
แม่ แม่น้องก็สมจะชวนน้องมาทำอยู่ใช่
ใช่ คือผักเดี๋ยวนี้แพง แล้วก็เศรษฐกิจบ้านเมืองเรามันไม่ค่อยดีเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ใช่
อะไรก็แพงหมดอะไปตลาดนี่คือแบบตัง10,000ไปได้แค่อะไรสักอย่างสองอย่างเองอะ
อะไรก็เป็นหมด ไม่เพราะว่าตังจ้าเราอ่อนโตลงแล้วก็
ใช่อ่อนมาก
ตังไทยแข็งโตขึ้นถ้าว่าถือว่าแลกตังได้เยอะเท่าไหร่แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรอะ
ๆใช่
หมด
มันก็เหมือนเท่าเดิมอยู่อ่ะมันถึงไล่เยอะ
เหมือนเดิมใช่ใช่
แต่ก็เราก็จ่ายใช้จ่ายเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ข้าวของก็แพงอะไรก็แพง
ใช่
อย่างเช่นแบบ อะไรอะที่ ของต่างๆก็นำเข้ามาจากประเทศไทยหรือประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ก็ เงินทางนู้นเขาจะแบบแข็งแรงกว่าทางเราก็เลยแบบต้องใช้จ่ายแบบ เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่
<laughs> ก็ จะประมาณนี้นะคะที่บ้านน้อง
ฟันน้อง
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ น้องแล้วก็น้องหอมหนุ่มพาชมข้างล่างนิดนิดนิดหน่อยๆนะคะ
ทำอยู่
<laughs>
ด้วย
น้องไม่ค่อยสบายป่ะ
เยอะแต่มันยังไม่ใช่ เรื่องไม่ใช่
ค่ะก็ นี่นะคะก็จะมีข้างล่าง ใต้ถุนล่างนะคะ ก็จะต่ำหน่อยโหก็จะทิ่มข้างบนแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังกำลัง ก้ม <laughs> ก้มลงนิดนึงนะคะ ก็นี้ก็จะเป็นข้างล่าง
นี่ทางมาห้องน้ำเอง
มาทางไปห้องน้ำอันนี้คือแบบเพิ่งเอา
ใช้มาใส่ใช่
ทรายมาเท เพราะว่าเดินไม่ค่อยได้หรือเปล่า
ใช่ใช่
น้ำมันเยอะเนาะ
ดักทรายมาใส่ไว้
ใช่ค่ะ
มันจะแปะเฉะๆไว้อย่างนี้ไง
แฉะๆแบบนี้เนาะ
ใช่มันเดินไม่ได้
เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่ อ๋อเวลาเก็บของจอดรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้ามีอะไรเงี้ย
ไว้เก็บของ ใช่ใช่ ของจับรถอะไร
ทางนี้ก็จะไปทางห้องน้ำนะคะ ก็เลยแบบเอาทรายมาเท น้องมาเทเองหรือว่าใครมาเทให้นะ
ก่อนที่ทำบุญบานเลยเห็นเขาบอกมา
อ๋อ จะทำบุญบ้านแม่ก็เลยแบบมาทำเนาะ ทางไปห้องน้ำนะคะ ก็จะมี ประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้นะคะ
ถ้าไปทางนี้ก็ไปสวน
อ๋อหลังบ้านเนาะสวนหลังบ้าน คือรั้วบ้านก็จะเป็นแบบไม้อะไรเขาเรียกว่า
ใช่ไม้อยู่
ไม้เล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าสวนยังไม่ได้ทำอะไรเนาะถ้า
ยังไม่ได้ทำเพราะว่ามันเสียแบบนี้ทำไม่ได้
ได้ทำก็ น้อง อ๋อ มันแชร์แบบนี้อ่ะ
ใช่ถ้าต้องแดดออกก่อนแล้วก็ถึงจะทำได้ถ้าเราจอนยาซะเนี่ยมันก็
อืม ค่ะก็รอติดตามในช่องคลิปของน้องหอมหนุ่มเนาะน่าจะอัปเดตให้ดูอยู่อะ
ไม่ โอเคใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อัปเดตเรื่อยๆนะคะ
ก็จะทำ ค่ะ
นี่ไปดูก็ได้
ดูตรงนี้ไปก็ได้นะ
แน่นอนก็มันกระดาษอยู่
แต่ว่ามันแฉะมันเราไปไม่ได้ ค่ะ ก็ข้างหลังบ้านนะคะ
นี่เป็นน้ำบอก
ก็จะมีประมาณนี้ โอ้นี่หมักหนุนเอาหมักข้างก่อน
มักโซมาเมื่อไร
ส้มเขียวเขียวหวานน้ำเลยค่ะ
ไม่ใช่มักโซมันติมักจิ๋วนะนอนมั่วนะจ๊ะ เป็นช่วงน้ำกัดกันแน่เมื่อไร
อ๋อ เดี๋ยว ให้คือมันโตโตดีกว่า
โอ้ยมันตึกไอ้เนาะเออ
สุดแล้วเหรอ โตโตแล้วเหรอ
มันตึกไอ้เนี่ยเหรอ
<laughs> ไม่เอาไปดีกว่า
เอาไปกินได้หรอกำกัน
เอาไว้ให้น้องทาน
โอ้ย
<laughs>
กินของแข็งแรงมันเร็วมากกันเลย
ค่ะ โอ้ยมันเยอะเก็บ
เร็วมากกันเลย
ไว้ให้น้อง เก็บไว้ให้น้องเขากิน หรือว่าเอาขายก็ได้นี่ ใส่ถุงขายเลยมันก็มันก็กิน
ทีนี้เป็นมาเอา
อ๋อเขามาเก็บอ่ะ
เออ
อ๋อ
คือเขา
มีน้ำบ่อนี่
ระบอง
อ๋อ ก็ว่าตรงนี้คือทำไมถึงมีอันที่หย่อนเนี่ย
ใช่มีเป็นน้ำบ่อ
อันนี้มันบ่อแต่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วใช่ไหม
ใช้เวลาทำสวนซักผ้าก็ได้อยู่ใช้ๆก็เลยน่ะ
ใช้อยู่เหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช้ๆเลย
น้ำบ่อที่แบบขุดใช่ไหม
ใช่น้ำบ่อตัก
น้ำบ่อ <laughs> ใช่ น้ำบ่อหลุมที่ตักนะคะ <laughs> โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องหว่องก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ว่าจะไปแค่แป๊บนึงนะคะ แต่ก็คือแบบคุยไปคุยมาก็คือแบบยาวไปแล้วนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ จะมาปิดคลิปแค่นี้นะคะ พี่ทุกคนก็คือก่อนที่จะได้ไปนะคะ คือแบบนัดแล้วนัดอีก คือ คนนึงว่างคนนึงไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแบบเลื่อนไปเลื่อนมา ก็เพิ่งจะได้ไปวันนี้เองนะคะพี่ๆทุกคนก็โอเค ตอนนี้น้องก็ได้พาพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ไปชมบ้านน้องหอมนวลแล้วนะคะ ที่ คุณแม่แต่งงานไปอยู่กับครอบครัวใหม่นะคะ แล้วก็น้องก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ คือพี่ชายก็คือแบบไปแต่งงานแล้วก็อยู่กับทางนู้นแล้วนะคะ ทางแฟนทางอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมีน้องเขาอยู่บ้านคนเดียวเนาะ ก็อย่างที่ในคลิปนะคะ ที่น้องถ่ายให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะคะ ก็สภาพหรือว่าบ้านนะคะ ที่น้องอยู่อาศัยก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ก็ ในสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆ ไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ